สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC น้องไปโรงเรียนครูก็ส่งมาไข้แฮงพี่น้อง คิงฮ้อน วืดๆอยู่ เดี๋ยวแม่สิพาไปหาหมอ เช็ดตัวให้แล้วล่ะ เช็ดหลายก็หนาวเย็นเพิ่นว่า
No.
ฮะหนาว อันนี้เจลลดไข้ซอยได้บ่
ได้อยู่
เซาปวดหัวแน่ติ
อืม ลดลงได้อยู่
กินยาแล้วจักหน่อยก็เดี๋ยวก็ไข้แน่ยา ลดปวด ยาพารา ไข้เพิ่นว่าไข้แต่เมื่อคืนแม่ก็บ่ฮู้
พยาบาลมาแล้วพยาบาล
อิหยัง
พยาบาล
พยาบาล
พยาบาลบนสูง
สิมาหาพี่ป้าย
มาดิ
สิมาเช็ดตัวพี่ป้ายถือผ้ามาเกเดเกเด
บนเซ็ตโตเซ็ตโต
เช็ดตัวพี่ป้าย
คำคิงคำคิงนวด นวดนวด นวดนวดนวด
นวดจังไดโอ้ยเบิ่งเขาว่างค่อยๆเขาบ่กล้าว่างแฮง
นวด นวดแล้วนวด นวด
คำเบิงคำเบิงคำเบิงให้คำเบิง
นวด นวด นวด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 
บ่ต้องนวดก็ได้คำเบิง คำเบิงพี่ป้ายไข้แห้งบ่
คำคำคำ นวดนวดนวดคำคิงมัน
คำคิงเบิง
บนบน นวด
คุณนายก็สิมาคำคิงคือกัน
นวด นวดเด้อนวดเด้อ
ฮู้ว่าพี่ป้ายบ่ม่วน
นวดนวดนวด นวด
บ่กล้าเฮ็ดแฮงคำคิง
นวด นวด
ย่านพี่ป้ายเจ็บ
คำคิงมัน เอ้ย พี่ฝ่ายเป็นจะไหน ไข่แห้งเลยมั้ย
ไข้แห้งแล้วฮ้อนวืดๆนี่แม่จับแบบนี้
เอาอีหลาเอาอีหลาผมหมันผมหอนพี่ฝ่ายพี่ฝ่าย หลาผมหมันฝ่ายเนี่ย
จับเบิงจับเบิงถามพี่ป้ายเบิงพี่ป้ายเป็นจังได คุณนาย คุณนายก็มา คุณนายฟ้าวมา
มึงพี่ฝ่ายนะ
เออจับเบิงจับเบิง
บนบน ดู
ไข้แห้งอยู่พี่น้องเบิงแล้ว
ดูบน บน
คือสิไข้แห้งอยู่
บน
ขี้ฮ้อนวืดๆ
ดูเอาพุ่มน้ำพุ่มน้ำบน พุ่มน้ำเช็ดเช็ดโตเช็ดโต เช็ดโตใส่หนาใส่นาน
เอาไว้หมองนั้นลดไข้ <laughs> ลดไข้
รถไข่รถไข่
จับบ่กล้าจับแห้งเลยจับค่อยๆจับพี่ป้าย
รถไข่
จับพี่ป้ายจับค่อยๆ
โตไปเด้อพี่ป่ายผม โตไปเด้อพี่ป่าย
ให้พี่ป้ายเศร้าไวๆเด้อ
นี่จับ โอ้กล้วยกล้วย กล้วยปี
กล้วยเป๊ให้พี่ป้ายเออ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 
กล้วยปีน้ำ เออ เออ เออเออ
เออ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 เป็นหยังจะเอาบุญหนาสิหอมแก้มติ
เออเออ เออ เออเออ
ถอยถอยถอย
เออเออโอ้
พี่ไปสิตกได้
หมดเลยวันนี้แม่ โอ้ยว่างอะไรเลย
จับคิงเบิงจับคิงเบิงค้ำคิงเบิง
เออเอ อ ทำเบิ่งทำเบิ่ง เออ
<laughs> คนป่วย
พี่ไป
คนป่วย
ไปบ่ม่วน ไปบ่ม่วน ดมแน่ดมแน่ โอ้ เออที่หืน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบิ่งล่ะ ไอ้ยา ไอ้ยา แล้วเอาผ้าใส่อีกเอาผ้าเช็ดตัวอีก นี่ล่ะผ้าเช็ดตัวอีกอ่ะเอาเก็บ เก็บบน สูงสูงสูงเออสูงเช็ดหน้าเช็ดหน้าเช็ดหน้าเออเช็ดหน้า เออ เออ
โอ้ว่าคนป่วยสิเศร้าหรือสิป่วยไปหนักก็บ่ฮู้
เออ
ปิดหูดังปิดปากเลย บ่ฮู้ว่าสิเศร้าหรือสิอันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน
เออ ห่วงห่วงพี่ไป
เศร้าไวๆเด้อบอกพี่ไป
พี่ไป
นี่ก็ฮ้อนไข้แห้ง เดี๋ยวแม่สิพาไปหาหมออยู่ จักหน่อยนี่ อิหยัง ยินเสียงผู้ใดยินเสียงพี่ปี โอ้บอกพี่ปีว่าพี่ป้ายไข่อยู่ติ พี่ป้ายไข่อยู่ เออ พี่ป้ายไข่
ไป
เบิ่งพี่ป้ายอยู่พี่ป้ายไข่
เออ
เออบอกพี่ปี พี่ป้ายไข่อยู่ อ่ะเบิ่งพี่ป้ายมาตรวจสุขภาพให้พี่ป้าย <laughs> บ่ไปขนาดพี่ปีมายังบ่ไปห้องซื่อๆแต่บ่ไป <laughs>
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ๊ เจ้าไวๆเด้อพี่ปีบอกพี่ปี
หลานไปเดี๋ยวภาพไปฉีดยา
พี่ป้ายไข่อยู่เดี๋ยวสิพาไปหาหมอแม่สิพาไปอันฉีดยา ไข่แต่เมื่อคืนเพิ่นว่าไปหาไปโรงเรียนแล้วครูเขาส่งมา
บน บนกูบอก
ไข่แห้ง
กูบอก เย็บ
บอกครูก็เลยครูส่งมา
ดู เช็ดเช็ดตัวเช็ดตัวเช็ดขาเออ
<laughs>
เออ
บอกพี่ปี
จับต้องไว้ล่ะ
เบิ่งพี่ป้ายอยู่บ่ได้ไปดอก
ต้อง ลุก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 
<laughs>
เออมามามา เฮ้ย
ดุดสิเอาลงให้ได้แล้ว
ลุกแม่ลุกไปลุกไปลุกก่อนลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น
เมื่อย
ลุกบ่ได้ ลุกมานั่งอยู่มา มาพอจะขึ้น มา ขึ้น มานั่งเอามานั่งมานั่งกับโต๊ะ
นั่งกับเอ
เออนั่งเอาซานั่งก็ได้
เด้กระตู้สีเขียวนั่น
เอา
โอ้โอ้โอ้หัว
หัว
ไปฉีดยาแล้วไข่แห้ง
เป็นทางนี้
ไข่แห้งโตขิ้งกะห่อนไปหมด ขิ้งกะห่อน <laughs> บอกพี่ปี จิตนะ
ไปบ่ได้ไปหาบ่ได้
ไข่ <laughs> เสียงห้องกากากอยู่แต่บ่เห็น <laughs> เขามาเบิ่งพี่ป้ายพี่ป้ายไข่
เฮ้เฮ้เฮ้ ขาดขาดขาด
เออช่วงแน่แล้วนี่ว่าหันห่อนกว่านี้อีกว่าหันมือก็ห่อนเด้อันนี้ให้กินยาช่วงนี่ล่ะ เดี๋ยวก็จะพาไปหาหมอ
เข็มจะเข็มก็อยู่ดอก
<laughs> บ่อันส่วนมากไข้ปุ๊บนี่ข้อเขาสิอักเสบมาทอมซินเลย เคยเป็น
ก็
<laughs> เบิ่งพี่ป้ายเบิ่งพี่ป้าย
ผู้มาส่งจะ ก่อนเที่ยงเนาะ
เที่ยงพอดี
เที่ยงเที่ยงเออเที่ยงเข้ามา
เที่ยงบ่ายละเฮามาเที่ยง
เอ้า รถผู้ใดเนาะมาจอดแต่ว่าเอซี่มัน
พี่ปีมาก็บ่ได้ไปหาพี่ปีเลย บอกพี่ปี
ไปเศร้าให้ไว้เด้อ
ใคร เดี๋ยวจักหน่อยนี่ก็จะพาไปหาหมอเร็ว
ไปตะเวน
ไปตะเวนน่ะนะไปคลินิก
กระทึกนั่น
ถือยาก็ไข้แน่ดอก
เข็มเดียว
เข็มเดียวอยู่เลย
ฉีดหลายรอบแล้วเดะ
เอาก็ธรรมดาละเนาะเป็น
เอาใครก็ต้องไปหาหมอตัวเนาะ
ดุ เขาเดียวก็เป็นเขาเดียวก็เป็น
เขาเอิ้นว่าหยังก็
ทอมสิ้นถ้าเป็นปึ๊บทอมสิ้นทอมสิ้นทางในน่ะมันใหญ่
เหรอ
เคยให้หมอเขาอันไปถามหมออยู่หมอเพิ่นว่า ถ้าเป็นถ้าไข้บ่ดุต่อเนื่องกันกับเพิ่นก็บ่ผ่าให้อยู่สุรินทร์นะ คือต้องไข้ติดๆกันดุๆเลยจังสิผ่าได้ หมอคลินิกเพิ่นก็บอกว่าให้ไปผ่าอยู่
เศร้าไว้ไว้เด้อหนุ่มน้อย
แน่ๆปลั๊กไฟ
น้องคนกันนวดให้พี่คนดีอยู่ดอกคนเฝ้ากันอยู่พุ่น ส่วนสาวปีพุ่น ไปถึงเสาก็ตั้งแต่เสาอยู่มวนแห้งถึงเสานี่
ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ